สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องแมคโครชายสามนะครับ วันนี้ก็ มาขุดดินสต็อกขายครับ วันนี้ขับแมคโครโดยอาจารย์ดำครับ วันนี้ผมขับรถดำ ดินสวยมากครับ เหมาะสำหรับเอาไปแบบปูพื้นด้านบนครับดินนี้เป็นดินทรายครับ ดินนี้ลอกขึ้นจากแก้มลิงครับ พอละเดี๋ยวออกไม่ได้ นะครับขับรถดำต่อ อุปกรณ์แสะดำครับ ออกได้ไหม ต้องใช้ไมโครดันช่วยครับ เอามันเป็นดินทรายครับถ้าออกตัวเลยเวลาออกตัวแล้วมันกระเด้าครับ พอมันกระเด้ามันก็มีผลเสียต่อช่วงล่างครับ เฟืองท้ายเอ่ยเพลาเอ่ยอาจขาดได้ save ได้ครับต้อง save ใช้แมคโครช่วยดันออกนิดหน่อยตูดถลอกก็ไม่เป็นไร วิ่งดิน ไปกลับประมาณ 6-7 โลครับ เที่ยวละ120 บาท ค่ารถดำนะ120 บาท ฝนก็ทำท่าจะตกเข้าไปนี้ มืดมาเลย มืดทุกวันครับแต่ก็ไม่ตกสักที ข้าวก็จะตายแหละไม่ตายแหละ วันนี้วิ่งกันอยู่3คันครับ มีเคนเตอร์เขียวแล้วก็เดก้าหน้าเลดคันแดงของรถที่นิคม เนี่ยครับทางออกจากบ่อ ก็เป็นทางหินคลุกครับ ถึงฝนตกน้ำท่วมก็วิ่งได้ครับ มีลมนิดหน่อย ปะเดี๋ยวจะพา ไปดูที่เท อ่ะเจ้าเคนเตอร์เขียวมาแล้ว เคนเตอร์เขียววันนี้ผมทำสีผมยังไม่ลงแว็กเลยนะไม่ได้ลงแว็ก เรียกอะไรสีเคลือบอะครับ ผมยังไม่ได้ลงเลย